จ้าพ่อจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าพ่อลาวพัฒนา หลังจากตัวเลขแนวทางเขาในชุดเต็มเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เขาในชุดเต็มของลาวพัฒนาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชุดเต็มของลาวพัฒนาเดี๋ยวแอดจะให้มึงก่อน เดี๋ยวท่านผู้ชมที่เขามาทีหลังปฏิว่า โอ้ยอยากเห็นน้ำอยู่เจนั่งว่ามันเข้าจริงบ่เอียงประมาณนี้นะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือชุดเต็ม7227เข่านะคะ7227เข่าแล้วก็ เข่าตารางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เข่าตารางแต่ว่าอยู่ในชุดของพ่อพมเข่าเรียกลางของ ทั้งสปป.ลาวทั้งอุบลทั้งกาฬสินธุ์ทั้งร้อยเอ็ดนะคะ นี่ค่ะ31ตรงๆนะคะ เอาตามต่อไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้เป็น ชุดมากคือเก่าบ่พ่อ
คือเขาเดาเดาไปคือเขา
เออ <laughs> เราไปคือเก่าละที
ไปกับเขาตัวนี้ชุดเต็ม
เออ เอาชุดเต็มเคียงข้างให้ท่านผู้ชมมึงพร้อม ชุดเต็มอยู่ข้างนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชุดเต็มอยู่ข้างนี้นะคะเอาพ่อว่ามาเลย
ที่เข้าหาเข้าหาเจ็ด
49 59 57
51 58 56
51 58 56
39 29 19
39 29 19
27 37 47
27 37 47 เลขวิน
เส้นเข้าหา
95
3 9
95230เนาะพ่อเนาะ ระวัง9กับ5ตัวระวังเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ วันจันทร์ตัวระวังมันมาดีดี พ่อเน้นตัวใดเนาะพ่อ
ที่เข้าหาเข้าหาเจ็ด
49 59 57
58 39
58 39
แต่ยกูล่ะ
ในหาแล้วพ่อ
39กับ29อีกเลย
29 เอาท่านผู้ชมค่ะ ขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าตัวเลขแนวทางนะคะลาวพัฒนาของพ่อพรหมประจำวันที่2 กันยายน 2567 นะคะลาวพัฒนาพ่อพรหม ให้มาเป็นเลขจับคู่มาเลยนะคะ ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาบนล่างนะคะมี 49 59 57 51 58 56 39 29 19 27 37 47เอาท่านผู้ชมพิจารณา คักๆเลขวิ่น95230ระว่างเก่ากับหา ตัวระว่างพอกับลอกไปเบิดแล้วมาหรือบ่มาแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ ตัวที่พ่อพ่อมเน้นให้มีวงกลมวงเล็บสีแดง คือ 49 59 57 58 39 29นะคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางตัวที่พ่อพ่มเน้นค่ะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมกับพิจารณาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเมื่อเปรียบเทียบกับ ชุดเต็ม นะคะชุดเต็มมีความเป็นไปได้สูงเพราะว่าเขา งวดบางใดเขาล่างงวดก้อนเขา6ตัวงวดก้อนไปพุ่นก็เขา6ตัวงวดก้อนไปพุ่นก็เขา6ตัว เขา6ตัวเลี่ยนมา 3-4 งวดแล้วก็มาเป็นล่างอย่างเดียว งวดมืออื่นนี่สิเป็นจังใด ท่านผู้ชมกับพิจารณามือนะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาพอมีหยังสิฝากไว้กับท่านผู้ชม FC บ่
ครับเล่ามันก็ เอาออกมาก็บ่ถือ ก็ไปขอได้จุดเต็มคือเก่านะ คือได้จุดเต็ม ดีกว่าผมว่าเอาออกมามันก็ หลายตัวซื่อๆก็บ่เขาก็เขาได้น้อยเสีย เขายาก อาจารย์ได้ก็หัวเต็มไปคือกันละ ออกมาก็ได้ ถือง่ายว่าได้ชุดเต็มมันบ่รู้จักแค่ไหนมัน ออกมาว่าถือโคซื่อๆมันเป็นจันแต่มันมักอยู่ในชุดเต็มคือน้อยนี่แหละ น้อยก็เขาดีเล่าก็เขาดีอยู่ในหัน ไทยก็เขาพร้อมยังก็เขาดีหมดละ เหมือนมือวัดเว้นจะเศร้าหดคำมับ ผู้จึงหนึ่งเพิ่นก็เล่นหนึ่งแต่พุ่นละเจ้าเพิ่นเล่นอย่างแน่ดอกแต่ก่อน2 โมง 3 โมงพุ่น เพิ่นเอาไปเล่นเล่ามันหยัง หลังจาก3 โมงไปอีกหาเที่ยงอีกแต่ว่าหน่อยอันได้บานนี่
อืม
แต่ว่าชักแนวเจ้าว่าเล่าเจ้าว่าน้อยเจ้าว่า เล่านั่นเล่านี่ไปหาขาดนั่นเอาแค่นอดคำมาพุ่นละหอดน้อยพุ่นละ เที่ยวที่หอดน้อยก็ได้หลายอยู่จังหนึ่งเพิ่นเล่นก็ได้เพิ่นบ่ฟังหรอว่าเพิ่นได้
อื
ส่วนเพิ่นเอาไปเพิ่นถึงว่าน้อยบ่เข้าก็ได้อยู่ถึงว่า
ม
เล่าว่าเขาก็ได้น้อยคือเก่าละ ชุดเต็มมันน่ะ
จ้า
มันก็เป็นจังซั่นละคำแนะนำก็ได้
จ้าพ่อ เอาท่านผู้ชมคะพิจารณาตามนั่นล่ะเพราะว่าพ่อพงก็เฮ็ดตามสูตรนะคะเฮ็ดตามสูตร ก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาแต่ว่าเข้าหลายก็หลุดนะคะ เข้าหลายก็หลุดโดยเฉพาะถ้าท่านผู้ชมเปรียบเทียบใส่กับชุดเต็ม ก็บ่ผิดหวังเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ผิดหวังท่านผู้ชมก็พิจารณามึงอีกเทื่อนึงสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามื้ออื่น ก็มี สายด่วนคือเก่าเนาะค่ะเนาะมีสายด่วนคือเก่า สายด่วนเพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้มีโชค ตัวเลขน้อยๆแข็งๆ ถือก็ถือบ่ถือก็หลุดบ่เป็นหยังบ่ได้เสียหลาย ผู้ลางคนก็ คันบ่มักก็เขาเจ้าก็บอกว่าเดี๋ยวมึงก่อนเจนางงวดนี้ งวดใดมักนำเขาเจ้าจังเล่นจังซี่นะค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้สำหรับผู้ที่อยู่กลุ่ม VIP ไทยลาว กลุ่ม VIP ไทยลาวสิบ่วุ่นวายสิมีตั้งแต่ไทยกับลาว สำหรับมื้อนี้ก็หลายคนอยู่เขาเจ้าได้เนาะค่ะเนาะ ได้นะคะ สำหรับอีกกลุ่มหนึ่งเป็น VIP ทุกหุ้นทุกหวย จัดตั้งแต่6 โมงเช้าจนฮอด6 ทุ่ม อันนั้นคือผู้มีเวลาเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยก็พอได้ค่ากับข้าวพอได้ค่าไข่ค่าปลาทูอยู่เจนาง เอาแล้วแต่ความเหมาะสมของไผของมันเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ความเหมาะสมของไผของมันเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เฮ็ดให้ท่านผู้ชมได้ มี เงินให้ลูกไปโรงเรียนนะคะท่านผู้ชมเนาะเอาคลิปนี้ก็ขอ จบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ